ครับมาสำรวจน้ำรั่วนะครับ ตอนนี้ลูกค้าแจ้งงานน้ำรั่วนะครับ ทีนี้ห้องน้ำเป็นห้องน้ำชั้นหนึ่ง นะครับ มีน้ำรั่วซึมมา ครับ ครับลูกค้านะครับใช้น้ำระบบใหญ่นะครับ ท่อออก ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับท่อนี้ครึ่งนะครับ อ่า นะครับ ระบบส่งน้ำ ใหญ่เลยนะ อ่า ครับ นะครับมีแท้งน้ำหลังบ้านนะครับ
เนี่ยตรงเนี้ย
อืม
ถังใส่น้ำเลย
นะครับนี่อยู่หลังบ้านนะครับระบบส่งน้ำนะครับใหญ่นะครับบ้านห้าชั้นนะครับ บ้านห้าชั้น นะครับ โอเค ครับพีคครับ พีคครับพีคสุดๆครับ แรงดันพีคสูงสุดนะครับ หน้าปั๊มอยู่ที่สามสิบนะครับตอนนี้อัดขึ้นจ่ายขึ้นข้างบนแล้วก็ทิ้งลงมาทิ้งลงมาอยู่ที่นะครับ พีคนะครับ โอเค โอเคครับ ระบบน้ำมาจากข้างบนมี stop valve นะครับ มี stop valve เส้นนี้ไปไหน พุ่งไปหน้าบ้าน โอเค มา อ๋อ โอเค ขึ้นมานะครับวิ่งมา ปึ๊บแยกนะครับแล้วก็ไปหน้าบ้านเนาะ นะครับ ปึ๊บ โอเค นะครับ โอเค เอาปิดวาล์วแล้วนะครับ อืม
ที่ใช้อยู่จริงๆมีสามจุดแต่แต่ตอนของจริง
อืม ผมปิดวาล์ว แต่ทำไมแรงดันพีคขึ้นขนาดนี้
ดูไม่ได้ทั้งหมด
อ่าโอเค โอเค อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้นะผมปิดวาล์วด้านบนนะครับ เปิดระบบน้ำนะครับตอนนี้แรงดันน้ำไม่มีนะครับ แรงดันน้ำไม่มีนะครับ นะไม่มีแรงดันน้ำนะแต่พอปิดนะครับ ปิดแรงดันกลับมานะครับ วาล์วรั่วนะครับอันนี้หนึ่งวาล์วรั่วนะตอนนี้ก็คือ ถ้าทำงานเนี่ยอยู่บนฝ้านะครับ ซึ่งฝ้าเนี่ยมีสายไฟนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ อันตรายนิดนึงนะครับน้ำจะหยดตลอด แรงดันพีคนะครับพีคสุดเกเลยนะครับนี่พีค นะครับ นะครับอาจจะดู นะครับมีแรงดันลงมาตลอดนะครับแรงดันพีคนะ อ่าโอเคตอนนี้จะทำเช็คเนี่ยจะค่อนข้างจะยากนิดนึง
เดี๋ยวพอเปิดวิดีโออะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไลน์เลยค่ะ ออนไลน์ไหม
ไม่พอก่อน
เฟซ FaceTime ก็ได้อะ ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับอ่างล้างหน้านะครับ ใต้อ่างนะครับไม่มีหยดนะครับ stop valve นะครับที่ผนังนะครับ ไม่มีน้ำหยดนะครับ
เอาของออกไหมคะ
ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวผมต้องการยังไงแล้วผมจะแจ้งเพิ่ม
พ่อไม่ต้องกลับเราอะกลับ
นะครับ ตอนนี้โดยเบื้องต้นนะครับ ไม่พบการหยดจากอุปกรณ์นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรา ที่ผนังอุปกรณ์ตอนนี้ไม่มีนะครับที่ผนังอุปกรณ์ไม่มีการหยดเลย
ค่ะ
นะครับอุปกรณ์ไม่มีการหยด นะครับบนอ่างก็ไม่หยดนะผมเช็คแล้วก็ทิชชู่เช็ดแล้วก็ไม่มีการหยด นะครับมีแต่น้ำใช้เท่านั้นเองแต่สำหรับตรงนี้นี่ค่อนข้างจะเยอะ เออสังเกตดูนี่ขนาดปิดแล้วนะ วาล์วยังเสียเลย นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน ที่ต่ำเนี่ยมันจะไล่ระดับความสูงกันนะครับชั้นบนสุดจะเบา ชั้นรองลงมาก็จะเริ่มแรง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 ลงมาเรื่อยๆทีนี้เนี่ยอันดับแรกในเรื่องของการแก้ในส่วนของเรื่องแรงตรงนี้ก่อนต้องใส่ตัว regulator ในแต่ละชั้นที่มีความแรง นะครับอย่างชั้นเนี้ยต้องใส่แน่นอนคือตัวปรับแรงดัน นะครับเพื่อไม่ให้รังเอ่อและท่อข้างล่างระเบิด นะครับเพื่อป้องกันท่อไม่ให้ระเบิดสองเปลี่ยนตัว stop valve เพราะ stop valve เรารั่ว นะครับทำให้มีแรงดันกลับมาก็คือน้ำไหลเข้ามาได้ในท่อได้ นะครับอันนี้คือสอง สองส่วนนะครับในสองส่วนตรงนี้แต่เรื่องของการรั่ว น่าเชื่อได้ว่าน่าจะมีการแตกในท่อในผนัง หรือมันสแกนไม่เจอเลยนะครับแต่มันเห็นในระดับหนึ่งอยู่แล้วที่อยู่ผิวนอกนะครับแต่เราไม่ใช่เราไม่มีเครื่องมือที่เป็นแบบซูเปอร์แมนถึงขนาดทะลุเข้าไปในกำแพง
อืมนั่นแหละที่พี่พยายามถาม
นะครับผม ครับผมแต่อ่ะ admit คือ
แล้ว แอดมินอยู่
คือสิ่งที่เราเห็นนะครับคือจุดและตำแหน่ง นะครับและความชื้นสูงสุด นะครับของการที่รั่วออกมานะครับคือถามว่าเครื่องมือตัวนั้นผมมีไหมผมมีผมหาได้แนวท่อในครับผนังผมหาได้
อืม
นะครับแต่ค่าบริการในการหาตัวนั้นจะ advance ขึ้นไปเป็นระดับของหลักหมื่น นะครับซึ่งมันเกินไป นะครับกับลูกค้าที่จะต้องใช้บริการขนาดนั้น นะครับโอเคในโดยเบื้องต้นผมจะทำงานตาม step ไปก่อนนะครับแต่แจ้งคุณลูกค้าไว้ก่อนว่า ถ้าเกิดว่าแผลมีการกระทบกระเทือนหรือเอาช่างมาเจาะทำไม่รู้เรื่องท่อระเบิดเพราะเนื่องจากแรงดันของเขาสูงมาก
ค่ะ
นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องต้องกังวลก่อนเลยนะ
อืม
นะครับเพราะเนื่องจากท่อเนี่ยเขาใช้แค่ท่อสี่หุนเอง นี่คือสิ่งนั้นอย่าเพิ่งห่วง
แต่มันจะกระทบแค่แค่ห้องนี้
ถูกต้องครับใช่แต่ถ้าต้องปิดตัวนี้ด้วยเพราะตัวนี้อาจจะต้องเปลี่ยนคือเรื่องไม่ใช่อาจจะต้องเปลี่ยนเพราะว่าเขาปิดไม่ได้
อ่า
ใช่ไหมครับอ่าแต่จะปิดเนี่ยก็ต้องปล่อยน้ำทั้งระบบอะปิดทั้งระบบบ้าน
อืม
เพราะว่าน้ำมันทิ้งจากข้างบนลงมาถูกไหม
ใช่ใช่อ่าน้ำมันอยู่ในท่ออ่ะ
อ่า อ่า ใช่มันต้องปิดระบบตรงนี้ก่อนทั้งบ้านแล้วปล่อยน้ำทั้งระบบบ้านทิ้งแล้วเพื่อที่จะเปลี่ยนด้วย
อืม
ทำสองตัว นะครับใส่ regulator โอเคงั้นโดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลุยต่อ
ค่ะ ช่างชื่ออะไรนะคะ
ช่างธีรพลครับ
ธีรพล
ใช่ครับ อือฮึ อืม เดี๋ยวขอ ดูจากตรงนี้ก่อน ยังไม่ได้เปิดแฟลช ปิดก่อนดิ เดี๋ยวยังไม่ได้เปิดแฟลชเลยแล้ว อือหือ อันนั้นยังไม่ได้ล้าง
เดี๋ยวมันเรา
ทางน้ำมาแล้วแหละ
อืมแล้วพี่ ไม่ใช่ ตรงเนี้ยมันมีพี่ต้องเอา
พี่ดึงให้โป่งๆแต่ว่าพี่ต้องแน่น
ดูเหมือนงานง่ายนะ อ่า อ่าไม่ได้รั่วนะครับ เงียบ เงียบเลยนะครับ โอเค เออเดี๋ยวนะโทษนะผมเปิดปิดอยู่ มีไหม เงียบ เงียบสนิทนะอ่ะโอเค เชิญครับเชิญเข้ามาครับ เชิญครับย่อตัวนิดนึงครับ ได้ยินเสียงซีดไหม
อืม ค่ะ
เบามากอ่ะ มันรั่วน้อยมากอ่ะ แต่มันคือด้วยความดันของท่อ แรงดันมันสูงอ่ะ มันทำให้เราได้ยิน ฉีดอย่างเงี้ย รูรูเล็กกว่ารูเข็มอ่ะ อือฮึ แต่ผมใช้เครื่องนี้ผมได้ยินชัดแต่ว่ามันมีหลายอย่างมันเป็นเครื่อง survey
อืม
อืม นะครับ อืม
ได้งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
โอเคครับมา ไปชมกันครับ อืม แวบ โอเคเห็นอะไรยังแวบแวบ โอเคครับ นะ อ่าโอเคครับตำแหน่งรั่วนะครับพบนะครับ อยู่ในห้องนะครับนะ อ่า ห้องใต้บันไดนะครับ ด้านนี้ก็คงต้องทำการซ่อมนะครับ ด้านนี้ก็ดูค่อยประเมินเอา โอเคครับ โอเคครับ ออกกัน ครับ ครับแล้วพบกันใหม่นะครับงานหน้านะครับไปตามกันครับว่าจะไปแก้กันที่ไหนต่อไป นะครับอย่าลืมครับ ถ้าสนใจอย่าลืมเรียกนะครับศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สาม ห้า หก แปดแก้ท่อตันช่างเอกโอกูด บ๊ายบาย